ตอนนี้กำลังพาน้องภูมาขับรถเล่นนะครับ เพราะว่าน้องภูงอแงไม่ยอมนอน เหมือนว่าจะปวดปวดแผล เพราะว่าเมื่อเช้าหม่าม้าพาน้องภูไปฉีดยามาสองเข็ม เป็นวัคซีน กับหยอดยา เพื่อป้องกัน พอกลับมาบ้านน้องภูก็เลยงอแงร้องไห้ไม่ค่อยยอมนอน เลยต้องพาน้องภูมาขับรถเล่น เพราะว่าเวลาน้องภูขับรถเล่นทีไรก็จะชอบหลับทุกทีเลย ป๊าป๋าก็มาขับรถเล่นดีกว่า ก็เปิดเพลงให้ฟังด้วย น้องภูก็หลับเลย แล้วเราก็จะพาน้องภูกลับบ้านนะครับ เป็นการกล่อมนอนที่สุดยอดมากๆเลย